พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นกฎหมายส่งเสริมการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายขององค์กรชุมชน มีผลบังคับใช้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในการพัฒนาประเทศ การสร้างระบอบประชาธิปไตยและระบบธรรมาภิบาลประชาชน ให้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ตามความหลากหลายของและสนับสนุนให้ชุมชนและประชาชนได้เข้าการปรึกษาหารือโครงการ
ฐานรากมีความเข้มแข็งสามารถจัดการตนเองได้ มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นตามความเพศตามพระราชบัญญัติฉบับนี้มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งและพัฒนา คิดเป็นร้อยละ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสามคน หรือจำนวนสมาชิกของสภาองค์กรชุมชนเฉลี่ยทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าสิบเอ็ด องค์กร จัดเวทีหมู่บ้านสร้างความเข้าใจร่วมกันถึงคุณค่าและประโยชน์ของจนได้ข้อสรุปเรื่องการแก้ไขปัญหาที่ดิน ดังที่ที่เห็นใน
ประเวศวสีราษฎรอาวุโส ดรเพชรวัฒน์วัฒ
ฐานอยู่ที่เก้าอี้แล้วนะคะ แล้วก็ท่านกรุณาได้ อ่านแล้วก็ได้เตรียมข้อสรุปอะไรทั้งหลายแหล่ด้วยนะคะ
อยู่เหมือนตัวใครตัวมัน ภาครัฐกับภาคการเงินนั้นมีเครื่องมือเชิงสถาบันเต็มไปหมด ต้องมีเครื่องมือเชิงสถาบันจึงจะมีความเข้มแข็ง สภาองค์กรชุมชนเป็นเครื่องมือเชิงสถาบัน ของ